ด่วน ความนิยมน้องต้นข้าวท่วมท้น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษขาดตลาด ในยุคที่กระแสข่าวสารไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว มีปรากฏการณ์หนึ่งที่หยุดเวลา และทำให้คนทั้งชาติต้องหันมามอง ปรากฏการณ์ที่ทำให้หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่อย่างไทยรัฐ ขาดตลาดในชั่วข้ามคืน ปรากฏการณ์นั้นมีชื่อว่า ต้นข้าว สุภริยาตาอุดม เรื่องราวนี้คือการเดินทางอันน่าทึ่งของเด็กสาวจากต่างจังหวัดคนหนึ่ง ที่ใช้ความฝัน เสียงเพลง และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูปูทางสู่การเป็นศิลปินระดับมหาชนที่คนทั้งชาติหลงรัก จุดเริ่มต้น เด็กหญิงวัย สิบสอง ปีจากเมืองกาญ ทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ล้วนมีจุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย เรื่องราวของต้นข้าวสุภริยาก็เช่นกัน เธอคือเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากไปกว่าความฝัน ที่อยากจะเป็นนักร้องและเสียงเพลงที่เธอรักสุดหัวใจ ทว่าต้นทุนเพียงเล็กน้อยนี้เอง ที่ได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้เธอกล้าก้าวขึ้นสู่เวทีการประกวด ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาล ก้าวแรกสู่การจดจำ แชมป์ หกสิบแปด สมัย บนเวทีดวลเพลงชิงทุน เวทีดวลเพลงชิงทุน คือสถานที่ที่ทำให้ชื่อของต้นข้าวสุภริยา กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าแข่งขันธรรมดา แต่เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แก่รายการ สถิติที่ไม่ธรรมดา ต้นข้าวสร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าชัยชนะและครองตำแหน่งแชมป์ติดต่อกันยาวนานถึง หกสิบแปด สมัย ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่ง และสะท้อนถึงความสามารถที่แท้จริงของเธอ ทัศนคติที่เหนือกว่าการแข่งขัน สิ่งที่ทำให้ต้นข้าวแตกต่าง ไม่ใช่แค่ความสามารถในการร้องเพลง แต่เป็นทัศนคติของเธอ เธอไม่เคยมองผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่กลับมองว่านี่คือโอกาสอันดีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือการได้ส่งต่อความสุขให้กับผู้ชมผ่านเสียงเพลงของเธอ ด้วยความสามารถและทัศนคติอันงดงามนี้เองทำให้เธอได้รับการยกย่องและมอบฉายาอันน่าภาคภูมิใจว่า สาวน้อยมหัศจรรย์ และลูกสาวแห่งชาติ ที่สามารถครองหัวใจคนไทยทั้งประเทศได้สำเร็จ ชัยชนะอันน่าทึ่งนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถาม อะไรคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนหัวใจของเด็กสาวตัวเล็กๆ คนนี้ให้ก้าวมาได้ไกลถึงเพียงนี้คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่อยู่ที่สามเสาหลักอันแข็งแกร่งที่ค้ำจุนเส้นทางของเธอ เสาหลักแห่งความสำเร็จ พรสวรรค์ ความพยายาม และความกตัญญู ความสำเร็จของต้นข้าวไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่เกิดจากการหลอมรวมคุณสมบัติอันโดดเด่น สาม ประการ ที่เปรียบเสมือนเสาหลักอันแข็งแกร่งของเธอ หนึ่ง ความพยายามที่ไม่สิ้นสุด เบื้องหลังเสียงร้องที่สมบูรณ์แบบ คือการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง ต้นข้าวต้องแบ่งเวลาหลังเลิกเรียนเพื่อฝึกฝนลูกคอ และทุ่มเทศึกษาบทเพลงลูกทุ่งนับร้อยเพลง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับผู้ท้าชิงจากทั่วประเทศในทุกสัปดาห์ ทุกหยาดเหงื่อในการฝึกฝนนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อชัยชนะของตัวเอง แต่คือการถักทอความหวังเพื่อครอบครัวอันเป็นที่รัก พลังแห่งความกตัญญู แรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือการต่อสู้เพื่อครอบครัว เธอใช้พรสวรรค์ของเธอเพื่อชิงเงินทุนมาแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ความกตัญญูนี้เองที่กลายเป็นพลังขับเคลื่อนมหาศาล ดังที่เธอกล่าวไว้ว่า พรสวรรค์และเสน่ห์ธรรมชาติ นอกเหนือจากความพยายามและความกตัญญูแล้ว ต้นข้าวยังมีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาอย่างโดดเด่น คุณภาพเสียง มีพลังเสียงที่ใสและกังวาน สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ลึกซึ้งทั้งเพลงช้าและเพลงเร็ว ทักษะการร้อง มีเทคนิคการเอื้อนที่พลิ้วไหว งดงาม ซึ่งเป็นผลมาจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง บุคลิกภาพ มีความนอบน้อม กิริยามารยาทงดงาม และมีเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติบนเวที จากคุณสมบัติทั้ง สาม ประการนี้ ได้ส่งผลให้เธอได้รับการยอมรับในวงกว้าง และนำไปสู่การการันตีความสำเร็จในระดับประเทศด้วยรางวัลอันทรงเกียรติ การยอมรับในระดับมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า จากเวทีไทยรัฐอวอร์ด ความนิยมในตัวต้นข้าวได้รับการยืนยันอย่างเป็นรูปธรรมผ่านรางวัลอันทรงเกียรติจากเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมาจากการโหวตของมหาชนทั่วประเทศ สะท้อนให้เห็นว่าเธอได้ก้าวขึ้นเป็นศิลปินขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง รางวัลพิเศษที่สะท้อนความสำเร็จ นอกเหนือจากโล่รางวัลเกียรติยศ การได้รับการโหวตอย่างท่วมท้น ยังทำให้เธอได้รับสิทธิพิเศษที่สะท้อนความสำเร็จทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ดังนี้ หนึ่ง ระดับสากล ได้ขึ้นภาพบนจอบิลบอร์ด ณ ไทม์สแควร์ นครนิวยอร์ก ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอง ระดับประเทศ ได้ขึ้นจอประชาสัมพันธ์ ณ ห้างสรรพสินค้า The Emporium กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาม สื่อสิ่งพิมพ์ ได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลและความสำเร็จเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า บัดนี้ต้นข้าวได้ก้าวข้ามจากการเป็นผู้เข้าประกวด สู่การเป็นศิลปินมืออาชีพอย่างเต็มตัวแล้ว จากผู้เข้าประกวดสู่การเป็นศิลปินมืออาชีพ การเดินทางของต้นข้าวได้มาถึงจุดที่เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้ชนะบนเวทีการประกวดอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลต่อวงการเพลงลูกทุ่ง ปรากฏการณ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ ที่รูปเธอขึ้นปกขายหมดอย่างรวดเร็ว คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดถึงการยอมรับในระดับมหาศาล และเสียงสะท้อนจากคนในวงการก็ดังไม่แพ้กัน เมื่อผู้ทรงคุณวุฒิในวงการต่างยกย่องว่าเธอ มีจิตวิญญาณศิลปินอย่างแท้จริง และสามารถดึงดูดกลุ่มแฟนคลับรุ่นใหญ่ ให้กลับมามีความสุขกับการฟังเพลงลูกทุ่งได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นคุณูปการที่สำคัญต่อวงการ บทเรียนสร้างแรงบันดาลใจจากต้นข้าวสุภริยา เรื่องราวของต้นข้าวสุภริยาไม่ได้มอบแค่ความบันเทิง แต่ยังมอบบทเรียนและแรงบันดาลใจที่สำคัญ สาม ประการ ให้กับเยาวชนและทุกคนที่มีความฝัน หนึ่ง ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ชัยชนะ หกสิบแปด สมัยไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของการแบ่งเวลาหลังเลิกเรียนเพื่อฝึกฝนลูกคอ และการศึกษาบทเพลงนับร้อยเพลง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า ความทุ่มเทคือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน พลังแห่งความกตัญญู ทุกครั้งที่ต้นข้าวขึ้นเวที เธอไม่ได้แบกรับความกดดันเพื่อตัวเอง แต่แบกรับความหวังของครอบครัว ดังคำพูดที่ว่า หนูอยากสู้เพื่อครอบครัว ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการตั้งเป้าหมายเพื่อคนที่รัก คือแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด สาม ความฝันเป็นจริงได้สำหรับทุกคน จากเด็กหญิงเมืองกาญจน์สู่ศิลปินระดับประเทศ ต้นข้าวได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าต้นทุนชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร หากมีความกล้าที่จะฝันและไม่ละทิ้งความพยายาม โอกาสย่อมเปิดกว้างสำหรับเรา เสมอ เพชรแท้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ย่อมส่องประกายได้เสมอ